เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าจุดแข็งเพียบแต่แพ้ ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้ ผมขอยกตัวอย่างนี้นะครับ อย่างเพื่อนๆมี สามสิบ คนลำพังผมคนเดียวผมสู้เพื่อนๆไม่ได้หรอก แต่ผมมีทั้งปืนอาก้า มีทั้ง เอ็ม สิบหก มีทั้งระเบิดมือ มีทั้งมีดอิโต้ ผมเปิดกระเป๋ามาเพื่อนๆกลัวไหมครับ แน่นอนเพื่อนๆตกใจกลัวอยู่แล้ว แต่ผมแพ้ได้ไหมครับ ผมแพ้ได้ เพราะจิตใจผมไม่เข้มแข็งพอ บางครั้งผมอาจจะลืมเอาจุดแข็งออกมาใช้ หรือว่าลืมไปแล้ว หรือนึกไม่ถึงว่า เออ ผมก็มีจุดแข็งเหมือนกัน บางทีลืมมาออกมาใช้จุดแข็งที่ผมมี อย่างเพื่อนๆเคยซื้อของมาไว้เยอะๆๆๆๆบทจะใช้แล้วเพื่อนๆก็หาไม่เจอ แล้วเพื่อนๆก็ไปซื้อใหม่ หรือว่าลืมไปแล้วว่า เอ้ย เราก็เคยซื้อของมา สรุปแล้วว่าเรามีจุดแข็งเยอะ เราก็แพ้ได้เหมือนกัน เพราะว่าเราลืมเอาจุดแข็งมาใช้ บางทีสถานการณ์ตอนนั้นเราอาจจะตกใจลืมไปว่าเรามีจุดแข็ง เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้กับชีวิตตัวเองดูนะครับผม ขอบคุณครับ